เรื่อง การทำสมาธิมีเคล็ดลับเหมือนแม่โคปีนภูเขาลาดชัน ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนโคหากินตามภูเขา โง่เขลา ไม่มีไหวพริบ ไม่รอบรู้ทิศทาง ไม่ฉลาดเพื่อเที่ยวไปตามภูเขาอันขรุขระ มันได้คิดว่าจะเที่ยวไปสู่ทิศทางที่ไม่เคยไป จะกินหญ้าที่ไม่เคยกิน จะดื่มน้ำที่ไม่เคยดื่ม ดังนี้ มันวางเท้าหน้าอย่างไม่ถูกต้อง เมื่อยกเท้าหลังจึงพลาดล้ม มันก็ไม่อาจไปถึงทิศทางที่มันไม่เคยไป ไม่ได้กินหญ้าที่ไม่เคยกิน ไม่ได้ดื่มน้ำที่ไม่เคยดื่ม และทั้งไม่อาจกลับมาสู่ที่มันเคยยืนคิดแรกโดยสวัสดีด้วย ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อนั้นเพราะเหตุว่า โคตัวนั้นซึ่งหากินตามภูเขา เป็นโคโง่เขลาไม่มีไหวพริบ ไม่รอบรู้ทิศทาง ไม่ฉลาดเพื่อจะเที่ยวไปตามภูเขาอันขรุขระนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุบางรูปในกรณีนี้ เป็นพาล ไม่มีไหวพริบ ไม่รอบรู้ทิศทาง ไม่ฉลาดเพื่อจะสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม เข้าถึงปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปิติและสุข อันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ เธอไม่เสพอย่างทั่วถึง ไม่ทำให้เจริญ ไม่กระทำให้มาก ซึ่งนิมิตนั้น ไม่ตั้งทับซึ่งนิมิตนั้น ทำให้นิมิตอันตนตั้งไว้ด้วยดี เธอคิดว่าถ้ากระไร เพราะความเข้าไปสงบระงับ วิตกและวิจารเราพึงเข้าถึงทุติยฌาน อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุข อันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่เถิด ดังนี้ แต่เธอก็ไม่สามารถจะสงบระงับ วิตกและวิจารเข้าถึงทุติยฌานแล้วแลอยู่ได้ เธอคิดต่อไปว่าถ้ากระไรเราจะย้อนกลับเข้าสู่ปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกเพราะสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรม แล้วแลอยู่เถิดดังนี้ แต่เธอก็ไม่สามารถจะสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมเข้าถึงปฐมฌานแล้วแลอยู่ได้ ภิกษุทั้งหลายภิกษุนี้เรากล่าวว่าพังแล้วทั้งสองด้านเสื่อมแล้วทั้งสองฝ่ายเช่นเดียวกับโคภูเขา อันโง่เง่า ไม่มีไหวพริบ ไม่รอบรู้ทิศทางไม่ฉลาดเพื่อจะเที่ยวไปตามภูเขาอันขรุขระตัวนั้น ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนโคภูเขาที่ฉลาดเฉลียวมีไหวพริบ รู้รอบทิศทางฉลาดเพื่อเที่ยวไป ตามภูเขาอันขรุขระ มันได้คิดว่าจะเที่ยวไปสู่ทิศทางที่ไม่เคยไป จะกินหญ้าที่ไม่เคยกิน จะดื่มน้ำที่ไม่เคยดื่มดังนี้ มันวางเท้าอย่างถูกต้อง แล้วจึงค่อยยกเท้าหลังมันก็สามารถไปสู่ทิศทางที่ไม่เคยไป ได้กินหญ้าที่ไม่เคยกิน ดื่มน้ำที่ไม่เคยดื่ม และทั้งสามารถกลับมาสู่ที่มันเคยยืนคิดทีแรกโดยสวัสดีได้ด้วย ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าภิกษุทั้งหลาย ข้อนั้นเพราะเหตุว่าโคภูเขาตัวนั้นเป็นโคฉลาดเฉลียวมีไหวพริบ รอบรู้ทิศทาง ฉลาดเพื่อจะเที่ยวไปตามภูเขาอันขรุขระ นี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลายภิกษุบางรูปในกรณีนี้ก็ฉันนั้น เธอเป็นบัณฑิตมีไหวพริบรอบรู้ทิศทางฉลาดเพื่อจะสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม เข้าถึงปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ เธอเสพอย่างทั่วถึงทำให้เจริญทำให้มากซึ่งนิมิตนั้นตั้งทับซึ่งนิมิตนั้นให้เป็นนิมิตอันตั้งไว้ด้วยดี เธอคิดต่อไปว่าถ้ากระไร เพราะความเข้าไปสงบระงับวิตกและวิจารเสียได้เราพึงเข้าถึงทุติยฌานอันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่เถิดดังนี้เธอนั้นเมื่อไม่ข้องขัดอยู่กับ ทุติยฌานก็เข้าถึงทุติยฌานอันเป็นเครื่องผ่องใส แห่งใจภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุข อันเกิดจากสมาธิ เพราะความเข้าไปสงบระงับ วิตกและวิจารเสียได้แล้วแลอยู่เธอเสพอย่างทั่วถึงทำให้เจริญทำให้มากซึ่งนิมิตนั้นตั้งทับซึ่งนิมิตนั้นให้เป็นนิมิตอันตั้งไว้ด้วยดี เธอคิดต่อไปว่าถ้ากระไร เพราะความจางคลายไปแห่งปิติเราพึงเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติและสัมปชัญญะและพึงเสวยความสุขด้วยนามกายเข้าถึงตติยฌานอันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติอยู่เป็นปกติสุขดังนี้แล้วแลอยู่เถิดดังนี้ เธอนั้นเมื่อไม่ข้องขัดอยู่ กับตติยฌานก็เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติและสัมปชัญญะ และพึงเสวยความสุขด้วยนามกายเข้าถึงตติยฌานอันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติ อยู่เป็นปกติสุขดังนี้เพราะความจางคลายไปแห่งปีติแล้วแลอยู่ เธอเสพอย่างทั่วถึงทำให้เจริญทำให้มากซึ่งนิมิตนั้นตั้งทับซึ่งนิมิตนั้นให้เป็นนิมิตอันตั้งไว้ด้วยดี เธอคิดว่าถ้ากระไรเพราะละสุขและทุกข์เสียได้เพราะดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน เราพึงเข้าถึงจตุตถฌานอันไม่มีทุกข์และสุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่เถิด ดังนี้ เธอนั้นเมื่อไม่ข้องขัดอยู่กับตจุทฌาน ก็เข้าถึงต จตุถฌานอันไม่มีทุกข์และสุขแต่มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขา เพราะละสุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อนแล้วแลอยู่เธอเสพอย่างทั่วถึงทำให้เจริญทำให้มากซึ่งนิมิตนั้น ตั้งทับอยู่ ซึ่งนิมิตนั้นให้เป็นนิมิตอันตั้งไว้ด้วยดี เธอคิดต่อไปว่าถ้ากระไรเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งรูปสัญญาโดยประการทั้งปวงเพราะความดับแห่งปฏิฆสัญญาเพราะไม่ได้นำใจซึ่งนานัตยสัญญา เราพึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ อันมีการกระทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สุดดังนี้แล้วแลอยู่เถิดดังนี้เธอนั้นเมื่อไม่ข้องขัดอยู่กับอากาสานัญจายตนะ ก็เข้าถึงอากาสา นัญจายตนะอันมีการกระทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สุดดังนี้ เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งรูปสัญญาโดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญาเพราะไม่ได้ทำในใจซึ่งนานัตยสัญญาแล้วแลอยู่ เธอเสพอย่างทั่วถึงทำให้เจริญทำให้มากซึ่งนิมิตนั้นตั้งทับซึ่งนิมิตนั้น ให้เป็นนิมิตอันตั้งไว้ด้วยดี เธอคิดว่า ถ้ากระไรเพราะก้าวร่วงเสียได้ซึ่งอากาสานัญจายตนะ โดยประการทั้งปวงเพราะเราพึงถึงวิญญาณัญจายตนะอันมีการกระทำในใจว่า วิญญาณไม่มีที่สุดดังนี้แล้วแลอยู่เถิด ดังนี้เธอนั้นเมื่อไม่ข้องขัดอยู่กับวิญญา ณัญจายตนะก็เข้าถึงวิญญาณัญจายตนะอันมีการกระทำในใจว่าวิญญา ไม่มีที่สุดดังนี้ เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งอากาสานัญจายตนะด้วยประการทั้งปวงแล้วแลอยู่เธอเสพอย่างทั่วถึงทำให้เจริญทำให้มากซึ่งนิมิตนั้นตั้งทับซึ่งนิมิตนั้น ให้เป็นนิมิตอันตั้งไว้ด้วยดี เธอคิดต่อไปว่าถ้ากระไรเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวงเราพึงเข้าถึงอา กินจัญญายตนะอันมีการกระทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีดังนี้แล้วแลอยู่เถิดดังนี้ เธอนั้น เมื่อไม่ข้องขัดอยู่กับอากินจัญญายตนะก็เข้าถึงอากินจัญญายตนะอันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีดังนี้เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งวิญญาณัญจายตนะ โดยประการทั้งปวงแล้วแลอยู่ เธอเสพอย่างทั่วถึงทำให้เจริญทำให้มากซึ่งนิมิตนั้นตั้งทับซึ่งนิมิตนั้นให้เป็นนิมิตอันตั้งไว้ด้วยดี เธอคิดต่อไปว่าถ้ากระไรเพราะ ก้าวล่วงเสียได้ซึ่งอากินจายตนะ โดยประการทั้งปวงเราพึงเข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วแลอยู่เถิด ดังนี้เธอนั้น เมื่อไม่ข้องขัดอยู่กับเนวสัญญานาสัญญายตนะ ก็เข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งอากิน จัญญายตนะด้วยประการทั้งปวงแล้วแลอยู่เธอเสพอย่างทั่วถึงทำให้เจริญทำให้มากซึ่งนิมิตนั้นตั้งทับซึ่งนิมิตนั้นให้เป็นนิมิตอันตั้งไว้ด้วยดี เธอคิดต่อไปว่าถ้ากระไรเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งเนวสัญญานาสัญญา สัญญายตนะด้วยประการทั้งปวง เราพึงเข้าถึงสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วแลอยู่เถิดดังนี้เธอนั้นเมื่อไม่ข้องขัดอยู่กับสัญญาเวยิตนิโรธก็เข้าถึงสัญญาเวทิตนิโรธเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งเนวสัญญา สัญญายตนะด้วยประการทั้งปวงแล้วแลอยู่